นี่เป็นฝาถังของรถแมคคาเรนนะครับผมเป็นสีส้มแก้วตัวเนี้ยนะชื่อสีของมันคือ Volcano Orange นะฮะรหัสสี 3322 นะฮะเป็นสี 2 ขั้นตอนนะเป็นสีแก้วนะต้องทำพื้นก่อนแล้วก็เป็นแก้วทับหน้าอ่ะเดี๋ยวเราไปผสมกันเลยดีกว่าฮะสำหรับรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้ไป เรามาผสมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทำตัวพื้นก่อนนะมาครับ นะฮะตัวพื้นก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำตัวแก้วทับหน้ากันครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองพ่นกันดูก่อนฮะรอบแรกว่าสีออกมาจะเป็นประมาณไหนฮะ ไปครับ เที่ยวแรกเราทำออกมาแล้วฮะเห็นไหมผมจะตัด เวลาผมทับแก้วเนี่ยผมจะตัดให้เห็นพื้นด้วยเห็นไหมฮะ แก้วเที่ยวที่ 1เที่ยวที่ 2เที่ยวที่ 3เห็นไหม นะฮะเดี๋ยวยังขาดความ ส้มเหลืองๆอยู่นะเดี๋ยวจะมาเติมกันอีกทีฮะเที่ยวที่ 2ครับมาฮะ เรามาเติมแก้วกันอีกทีครับปรับตัวแก้วกันอีกทีเนื้อแก้ว แล้วเดี๋ยว เราไปพ่นกันอีกทีครับผมรอบที่2ฮะไปครับ อันนี้ผมเหมือนเดิมฮะแผ่นตัวนี้ผมก็ตัดให้เห็นเป็น layer ว่าผมพ่นแก้วทับกี่รอบฮะตัวนี้แผ่นนี้ประมาณสัก2เที่ยวเห็นไหมนี่เที่ยวแรกนี่เที่ยวที่2นะ นะฮะสีสเปคสีก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะสีแก้วพวกนี้นะเวลาผมทำเสร็จทำแล้วนะครับผมจะให้ช่างที่อู่นะเห็นด้วยว่าเวลาผม ใช้แก้วทับหน้ากี่เที่ยวกี่เที่ยวนะผมทำเป็น layer ให้เห็นว่า ผมพ่นประมาณกี่เที่ยวนะแก้วกี่เที่ยวหรือกี่เที่ยวนะช่างเวลาเอาไปทำงานจะได้ง่ายขึ้นนะจะได้มีก็เรียกรายละเอียดให้ไม่ต้องไปงมรายละเอียดนะแกะรายละเอียดได้ตามนี้เลย ผมพ่นแก้วกี่เที่ยวกี่เที่ยวอะไรยังไงฮะรายละเอียดนะสีก็จะประมาณนี้นะครับผม